บวยจาก ครับบวยจากเปิดการแข่งขันครับ ครับพี่น้องมาล่อสั่งปลาครับ ครับเริ่มมาแล้วครับสางหลังสางหลังเลย มาเร็วใส่เสียกัก ห้ามบ่ใส่เสียตดหันใส่เสียกักมันจัง บ่เจ้าก็ได้กิน บ่คืนทุนก็ได้กิน <laughs> ฮะ ครับพี่ขวัญ 1.3 ครับอ๋อ เขียนไว้เด้อเขียนไว้เลย
มาส่งเลยลูก
มาเร็วไป ส่งเพิ่นครับ ยางมาก็ได้ ปลาต้องมีกันเบ็ดนะครับกันเบ็ดมานำครับ เอามา ไปเขียวมาเที่ยวละ2 3นี่แหละครับ หลวงปู่น้อยต้องแบบนี้ครับ
บัวลอยสติ๊กเกอร์เนี่ย
โอเคครับผมขายสติ๊กเกอร์ก่อน
บัวลอย 100